ผมทวนทองเท
วันนี้อยู่ปอเพชรแก้ว วันนี้เจอใครเทวดาเล็ก ไม่เคยชกกันนะ เราประเภทยังไงมวยยังไง
ฝีมือ
ฝีมือนะ เราซ้อมอยู่ที่หัวหินไหมกี่วันซ้อมมา
ก็เดือนกับเดือน
เดือนหนึ่งเรา เราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบห้า
ชกมวยมากี่ร้อยแล้วตอนนี้
ประมาณร้อยกว่า
ร้อยกว่านะ เป็นไงสามไฟต์หลังเป็นไงผลงานเรา
ก็
ชนะกี่ครั้ง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบเก้า
วันนี้ร้อยสามสามปล่อยปล่อยมาชกกันนะอ้าวเรามันเคยมาเวเวทีนี้กี่ครั้งแล้ว
ยังครับ
ยังนะอ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สมุทรสาครครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ขอพี่น้องชาวอ้อมน้อย แล้วก็ทุกๆคนช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้นะครับ
โอเค ขอโชคดีเทวดาเล็กครับปล่อยน้องชาย
ครับ
สวัสดีครับผมเทวดาเล็กกำลังธรรมไทย
ครับวันนี้ชกพิกัด
ร้อยสามสิบสามครับ
มาสอบเกินไป
ไปจุดสี่
เอาก็ไปลดมาแป๊บเดียว
ครับ
น้ำหนักที่เราคุมมากี่โล
สามสี่โล
เราซ้อมอยู่ที่ไหน
ไข่ทองเทินมวยไทย
ทอเมืองเถินที่จังหวัด
ลำปางครับ
ผู้บังผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพ่อแล้วก็พี่ๆในค่าย
ครับเก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
อาทิตย์หนึ่งครับ
อ่า ก็ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ แล้วนี้เจอกับทวนทอง
ส่วนทอง
หรือว่าสแตมทอง
ส่วนทองครับ
เออ เคยเจอเขาไหม
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอ วันนี้วางเกมวางแผนไงดี
เอาไว้ดูเวที
แล้วได้ศึกษาเขามายัง
แต่
เขามีอะไรบ้าง
มีหมัดแล้วก็เตะขา
อ่า ก็มีลูกหนักต้นๆนะ
ครับ
แล้วเราจะเดินยกไหนดีหรือว่ารอดูเอา
ดูกัน
ดูก่อนนะล่าสุดชกที่ไหนมา
ชกที่เวทีรังสิต
เป็นไงครับวันนั้น
ชนะคะแนนเพชรวังหิน
ชนะใครมา เพชรวังงีเอ่อเอ่อชนะคะแนนมา
ครับ
กลับมาเคลื่อนไหวได้กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
ในไฟ
เป็นไงร่างกายกี่เปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบห้า
คนจังหวัด
ลำปางครับ
ปล่อยปล่อยกี่กิโล
ประมาณหกสิบสี่หกสิบห้า
เป็นเป็นเบลเป็นมวยลาย
เป็นมวยฝีมือ
ถนัดซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
เราสูงร้อย
ร้อยเจ็ดสิบ
เราชกมวยรวมๆประมาณ
ประมาณห้าสิบกว่า
ฝากพี่น้องเพื่อเชียร์หน่อยครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ผมเลยครับ ผมจะทำเต็มที่ที่สุด
ขอบคุณครับ
โอเค สวัสดีครับ